ปัญหาโลกแตกอันใหม่ของมนุษยชาตินะครับ จะเลือกซื้ออะไรดีระหว่าง iPhone 15 กับ iPhone 16e ครับ ในเรทราคาใกล้ๆกัน จะซื้ออะไรดี ไปดูกันฮะ iPhone 16e นะฮะ น้องเล็กคนใหม่ที่หลายๆคนก็จับจ้องรอคอยว่าจะซื้อกันนะครับ ผมเห็นในคอมเมนต์ผมเยอะมากว่าแบบว่า ไม่ซื้อหรอกรุ่นนั้นไม่ซื้อหรอกรุ่นนี้รอซื้อ SE 4 รอซื้อ SE 4 ปรากฏ SE 4 ไม่มีเป็น 16e แทนนะครับ เพิ่มมาให้อีกหลาย E เลยนะฮะ ก็มาดูกันนะครับว่าจะซื้อดีไหม เพราะมันก็มีอีกตัวหนึ่งที่ราคาขี่ๆกันไม่หนีกันมากนะครับ กับ iPhone 15 นั่นเองครับผม ซึ่งหลายคนก็บอกว่าเอ้ยซื้อ 16e ดีกว่า บางคนก็บอกซื้อรุ่นนี้ดีกว่า iPhone 15 ดีกว่า อ่ะวันนี้เรามาวัดกันเลยนะครับว่า เลือกอันไหนดีนะครับ คือผมจะไม่ตัดสินนะครับว่ารุ่นไหนดีกว่ากัน ผมว่า ทั้งคู่มีตลาดของตัวเอง มีกลุ่มผู้ใช้งานของตัวเอง แต่เราจะมาเทียบกันให้ดูว่าถ้าเกิดคุณเลือกซื้อรุ่นไหน แล้วคุณจะได้คุณจะเสียอะไรไปบ้างนะครับ เริ่มต้นที่ดีไซน์กันก่อนนะครับ จะเห็นว่าดีไซน์เนี่ยค่อนข้างต่างกันเลยนะครับ อันเนี้ยจะเป็นกล้องเดี่ยวใช่ไหมมีแฟลชดวงเล็กๆกับไมค์อันนี้ก็จะเรียบๆหรูๆมินิมอลหน่อยนะครับผม ส่วนอันนี้ก็จะเป็นกล้องเอียงครับ ดีไซน์แบบดั้งเดิมใช้กันมาตั้งแต่ iPhone 13 14 นะฮะ แต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นผิวด้านและ ซึ่งกลายเป็นว่า iPhone Gen ใหม่ๆนะครับ จะไม่มีฝาหลังเงาแล้วนะครับ จะเป็นฝาหลังด้านหมดแล้วนะฮะ ส่วนด้านข้างตรงนี้ความแตกต่างก็คือ iPhone 15 จะยังเป็น Silent Mode อยู่ ส่วน iPhone 16e จะเป็น Action Button แล้ว อันนี้ก็แล้วแต่คนใช้สำหรับผม ก็พยายามจะใช้นะ จากที่ลองเล่นดูก็พยายามจะใช้ แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นหรอกครับ หลายๆคนที่มีอีปุ่มเนี้ยอยู่บนมือถืออะพวก iPhone 15 Pro ขึ้นไปอะไรเงี้ย เชื่อปะไม่ได้ใช้ ลืมไปแล้วว่า เอ้ย เรามีปุ่มที่มันไม่เหมือนชาวบ้านนะ หลายๆคนมี หลายๆคนก็ได้ใช้นะฮะ ดีไซน์ด้านหน้าครับ อันนี้จะเป็น notch นะครับ อันนี้คือ 16e อันนี้คือ 15 จะเป็น Dynamic Island แล้วนะครับผม ซึ่งทั้งคู่นะครับเป็น Super Retina XDR OLED เหมือนกัน แต่อันนี้จะทำความสว่างได้สูงสุดที่ 2,000 nit นะครับผม ส่วนอันนี้จะได้ความสว่างสูงสุดที่ 1,200 nit ต่างกันพอสมควรครับ ดูอย่างเงี้ยไม่ต่าง แต่ถ้าเกิดใครได้เอาไปใช้กลางแจ้ง เอาไปใช้ตอนแดดจ้าๆอะไรเงี้ย เดินอยู่ในเมืองไทยในกรุงเทพที่แดดมันช่างแรงเหลือเกินอย่างเงี้ย จะเห็นความแตกต่างว่า iPhone 15 ได้เปรียบเรื่องนี้อยู่พอสมควรนะครับผม เอ้ย อีกอย่างเมื่อกี้ลืมพูด ขอบเครื่องครับ iPhone 15 จะเป็นขอบมน เห็นความมนป่ะ ส่วน iPhone 16e จะเป็นขอบเหลี่ยมๆหน่อย คือขอบเครื่องของ iPhone 16e เนี่ยจะคล้ายๆกับ iPhone 12 13 14 เลยนะฮะ ก็คือว่าจะเป็นขอบเหลี่ยมที่แบบว่าเหลี่ยมจัดหน่อยนะครับผมคือเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยม ส่วนไอเนี้ยจะลบมุมมาให้แหละ จะจับถือแบบไม่เขื่องมือมากนักนะฮะ เรื่องหน้าจอเนี่ย iPhone 15 ชนะแน่นอนอยู่แล้วนะครับ รุ่นสเปคต่างๆมันเหนือกว่านะครับ ผมได้ Dynamic Island จอสว่างกว่านู่นนี่นั่น แต่เรื่องการใช้งานทั่วไปนะครับ 60 Hz เหมือนกัน สีสันความสวยต่างๆ เหมือนกันนะครับ ผมดูหนังดูคลิปดู YouTube สีสันที่แสดงออกมาเหมือนกัน เหมือนกันเลยนะครับ แยกด้วยตามนุษย์ไม่ออกนะครับว่าไหนสวยกัน สวยทั้งคู่นะครับผมสำหรับเรื่องหน้าจอ ฉะนั้นอันเนี้ยแล้วแต่ความต้องการของการใช้งานว่าอยากใช้งานมากน้อยแค่ไหนสำหรับผมถ้าเรื่องหน้าจอ อันเนี้ยดีแต่ 16e ก็เพียงพอครับ ต่อมาคือเรื่องชิปเซ็ตครับผม ชิปเซ็ตตัวนี้นะครับเป็น A16 Bionic เป็นชิปเซ็ตรุ่นเดียวกันกับใน iPhone 14 Pro iPhone 14 Pro Max นะครับผม ซึ่งหลายๆคนก็จะบ่นกันว่ามันไม่ได้ Apple Intelligence นี่พี่ มันไม่ได้ฟีเจอร์ใหม่ๆ ฟีเจอร์ AI ต่างๆ นะครับผม ซึ่งก็แล้วแต่การใช้งาน ถ้าคุณไม่ได้ใช้อยู่แล้ว อย่างผมผมไม่แคร์ เพราะผมใช้ AI ของผมที่ผมจ่ายตังค์ทุกเดือนอยู่แล้วอะไรเงี้ย ใช้ทำงานหลาย ๆ อย่าง ผมไม่แคร์ว่ามันต้องมี AI iPhone 15 ก็ได้ เพราะจะมีอะไรอีกหลาย ๆ อย่างที่เล่าให้ฟังว่ามันได้เยอะกว่า ส่วนถ้าเกิดคุณอยากใช้ AI ผู้ช่วยเขียนอีเมล Siri ที่ฉลาดขึ้นนะครับ เขียนบทความฟังสรุปบทความต่างๆ หรือว่าลบวัตถุในรูปแต่งรูปโดยใช้ AI อะไรเงี้ย 16e อ่ะจะเป็นรุ่นถูกสุดที่คุณได้เริ่มต้นใช้งาน เพราะต่อให้คุณไปซื้อ iPhone 15 Pro มือ 2 ราคาก็ยังไม่เท่า iPhone 16e เลยนะครับ iPhone 16e ถูกกว่านะ อันเนี้ยก็คือเป็นตัวคุ้มสุดถ้าเกิดคุณอยากใช้ AI ของ Apple แต่ถ้าส่วนตัวผมเลือก 15 เพราะผมไม่ได้ใช้ Apple Intelligence ผมใช้ ChatGPT ผมใช้ Google Gemini ผมใช้ Claude แทนนะครับ ซึ่งมันก็อยู่ในชีวิตการทำงานผมอยู่แล้ว ฉะนั้นไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับผม เรื่องความแรงเนี่ยโอเค อันเนี้ยแรงกว่านะครับ A18 ข้ามมาอันเนี้ย A16 เนาะแรงกว่าแน่นอน เรื่องการเล่นเกมนะครับผมทั้งคู่เล่นเกมลื่นทั้งคู่ ถ้าเกิดคุณจะมองว่าแบบซื้อ 16e ดีไหมได้ชิป A18 นะฮะ เล่นเกมลื่นกว่าหรือเปล่านะครับผมก็มองว่ามันก็ไม่ได้เล่นต่างกันขนาดนั้นนะ อาจจะเป็นผมเป็นแบบ casual gamer ไง ไม่ได้เป็นจริงจังเกมเมอร์อะไรขนาดนั้นนะครับ ฉะนั้นความแรงผมว่าแอปพลิเคชันในชีวิตประจำวันต่างๆ ทั้งเกมโซเชียลมีเดียแต่งรูปตัดต่อต่างๆเนี่ย มัน ไม่ได้กิน CPU ขนาดนั้นแล้ว มันไม่ได้กิน CPU ถึงขนาดที่เราต้องไปแบบชิปเซ็ตใหม่ล่าสุด แล้วมันจะเร็วขึ้นมันจะแรงขึ้น ไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นนะครับผม แรมก็ต่างกัน อันนี้แรม 6 อันนี้แรม 8 นะครับผม 16e ได้แรมเยอะกว่า นะครับ ตรงนี้แต่ก็นั่นแหละครับ มันเกินการใช้งานของเราในทุกวันนี้ไป เพราะว่าทุกวันเนี้ยผมก็ใช้ iPhone 13 Pro Max ซึ่งมันก็แรม6 กิก ก็พอนี่ ก็พอแบบว่ามันไม่ค่อยคิวแอปง่ายๆด้วยนะครับผมเปิดหลายๆแอปพร้อมกันเข้านู่นเข้านี่อะไรก็ ยังใช้แบบมีความสุขเต็ม 100% ปกตินะครับผม ฉะนั้นแรม6 กิกของ iPhone 15 ไม่ใช่ประเด็นนะครับ แรม8 กิกมีประโยชน์อะไรอะถ้าเกิดบอกว่า 6 พอ แล้วเขาจะให้มา 8 เพื่ออนาคตครับ เพื่ออนาคตที่แอปมันพัฒนามากขึ้น กินทรัพยากรมากขึ้นนะครับ ตัว iPhone 16e ก็อาจจะได้เปรียบเรื่องนี้ขึ้นมาสักเล็กน้อยนะครับ ผมย้ำว่าเล็กน้อย เพราะว่าทุกวันนี้ถ้าเกิดคุณย้อนกลับไปใช้แบบ iPhone 11 iPhone 12 ที่แบบให้แรม 3 แรม 4 กิกอะไรเงี้ย มันก็ยังใช้งานได้ลื่นอยู่นะ แล้วก็ยังอัปเดต iOS ได้ ยังรองรับ แอปพลิเคชันใหม่ๆ ได้เสมอๆ ฉะนั้นมันเกี่ยวขนาดนั้นไหม คือผมมองว่าปริมาณแรมของ Apple เนี่ย อาจจะเกี่ยวกับเรื่อง AI 8 กิกอาจจะต้องจำเป็นใน AI ในอนาคต แต่ว่าตัวเนี้ย6 กิกผมว่าก็พอ เพราะว่ายังไงก็ไม่ได้ใช้ Apple Intelligence อยู่แล้วนะครับผม ก็ลองพิจารณากันดูว่าการใช้งานของคุณเพียงพอมากน้อยแค่ไหนเลือกยากอะแล้วแต่คุณละกันนะครับ ซึ่งตรงนี้ครับหลายๆคนจะมองว่า เอ้ย iPhone 15 มันอัพได้น้อยกว่า iPhone 16e หรือเปล่า คือโดยเฉลี่ยนะครับผมจากสถิตินะครับ iPhone เนี่ยอัปเดต iOS ได้มากสุดนะครับ 7 เวอร์ชันเฉลี่ยอยู่ที่ 5-6 เวอร์ชันก็คือ 5-6 ปี อันเนี้ยออกมา ปีเดียว 2023 นะ อันนี้ 2023 อันนี้ 2025 ต้นปี ซึ่งอันเนี้ย 16e เป็นรุ่นล่าสุดเนาะ เป็นซีรีส์ปัจจุบัน แต่อันเนี้ยก็ถอยหลังไปแค่ 1 รุ่นนะครับผม ฉะนั้นมันจะถ้าเกิดพูดให้เป็นแบบบัญญัติไตรยางศ์อะไรเงี้ย มันก็ห่างกัน 1 ปี แปลว่า ตัวนี้อาจจะอัพได้ 5 ปี ตัวนี้จะอัพได้ 6 ปี แต่โดยเฉลี่ยนะครับ จากที่ผมเห็นคนทั่วไปอะไรเงี้ย 3-4 ปีเขาก็เปลี่ยนเครื่องใหม่แล้ว ฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากจะใช้ยาวๆ ใช้ยันเครื่องเป็นปุ๋ยอะไรเงี้ย เอ้ย iPhone 16e อาจจะเหมาะกับคุณนะครับ ใช้ยาวๆ ยันเครื่องแบบ ใช้อะไรไม่ได้อีกแล้วอะไรเงี้ยiPhone 16e ก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดคุณแบบว่า 3-4 ปีเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย แบบว่าเอ้ย บางทีน้องปี 1 เข้ามาจบปี 4 ได้งานใหม่แล้วค่อยเปลี่ยนอะไรเงี้ย iPhone 15 ก็ได้นะครับ 4 ปีเปลี่ยน ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะครับ ผมมองว่าเนี่ยยังลื่นอยู่อีกนานๆนะครับ อันเนี้ยลื่นกว่าอีกแค่ก้าวเดียวนะครับผมมันห่างกันแค่ปีเดียวเนาะ แต่สิ่งที่คุณจะได้กลับมาถ้าเกิดจ่ายเพิ่มอีกประมาณ 2-3,000 บาทกับ iPhone 15 ก็คือเรื่องของกล้องนะครับผม กล้องหลักก่อนเราคุยที่กล้องหลักนะครับ กล้องหลัก 48 ล้านพิกเซล อันนี้ก็ 48 ล้านพิกเซล แต่สเปคต่างกัน เตรียมรับมือนะครับ เราจะลงข้อมูลลึกแล้ว iPhone 15 นะครับ กล้องหลักเป็น 48 ล้านพิกเซล f 1.6 นะครับ ขนาดเซ็นเซอร์อยู่ที่ 1/1.56 นะครับผม ขนาดเซ็นเซอร์นะครับ เลขหลังยิ่งน้อย เซ็นเซอร์ยิ่งใหญ่นะฮะ แล้วกันสั่นตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ชิป OIS ก็คือเป็นกันสั่นที่เซ็นเซอร์นะฮะ เหมือนกับกล้องพวกกล้อง mirrorless กล้องโซนี่ตัวใหญ่ๆอะไรเงี้ยจะเป็นการสั่นที่เซ็นเซอร์ ขนาดพิกเซลนะครับอยู่ที่ 1 ไมครอนนะครับ ส่วน iPhone 16e มันคือเซ็นเซอร์ 48 ล้านพิกเซล f-stop อยู่ที่ 1.6 นะฮะ ขนาดเซ็นเซอร์อยู่ที่ 1/2.55 กันสั่นแบบ OIS ธรรมดาก็คือการสั่นที่ชิ้นเลนส์นะครับ ขนาดพิกเซลอยู่ที่ 0.7 ไมครอนนะครับ เล็กกว่าประมาณ 30% แปลว่าตัวเนี้ยจะรับแสงได้น้อยกว่าประมาณ 20-30% ฟังดูตรงนี้ตัวเลขอาจจะดูไม่เยอะนะครับ แต่ถ่ายรูปออกมาเห็นความแตกต่าง นะฮะ ถ้าเรื่องคุณภาพนะครับ เรื่อง Quality ผมให้ตัวนี้นะครับ เป็นธรรมชาติกว่า เราได้ Depth of Field ได้ชัดลึกแบบเป็นธรรมชาติ นะครับ ส่วนเรื่องสีสันอะไรต่างๆ ตัวเนี้ยจะสมจริงกว่านะฮะ แต่ 48 ล้านพิกเซลของ 16e จะถูกปรับแต่งด้วย Photo Engine ของ Apple แต่งด้วย AI แต่งด้วยคอมพิวเตอร์ทำให้มีความ คมชัดมากกว่าปกติ คือดูออกเลยว่าใช้คอมพิวเตอร์อัดความคมชัดเข้าไปใช้ AI ในการช่วยแต่งภาพนะครับผม Night Mode ตัวเนี้ยกินขาด ตัวเนี้ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับในส่วนของกลางคืน ส่วนเรื่องของ skin tone คุณภาพสีสันต่างๆ อันนี้ผมบอกเลยคุยกันยากนะครับ ดูตัวอย่างเอาว่าชอบแบบไหนนะครับผม ตัวเนี้ยจะออกสีสันจัดๆ ภาพคมนะครับ คมแบบใช้คอมพิวเตอร์แต่งคม ซึ่งบางคนชอบบางคนไม่ชอบนะครับ อันเนี้ยส่วนตัวผมจะไม่ชอบ แต่ก็มีหลายๆคนชอบนะตัวเนี้ยจะคมชัดมากๆเลย ส่วนตัวเนี้ยอย่างที่บอกไปเป็นธรรมชาติกว่า สีสันดู เป็นธรรมชาติกว่า ซึ่งบางคนไม่ชอบ บางคนรู้สึกว่าแต่งให้หน่อยไหม เติมสีให้หน่อยไหม เติมความอมชมพูให้ผิวให้หน่อยไหมตัวนี้อาจจะด้อยกว่า ตัวนี้สักเล็กน้อยนะครับผม เรื่องรูปภาพผมมองว่าคุณภาพดีทั้งคู่นะฮะ แต่ดีคนละแบบ วัดกันเอาเองจากตัวอย่างที่ขึ้นให้ดูนะครับ กล้องหน้าเหมือนกันครับ 12 ล้านพิกเซล คนดีคนเดิมครับ ใช้มาตั้งแต่ iPhone 14 จนถึง iPhone 16 นะฮะ ทั้ง 2 รุ่นนี้ได้เหมือนกัน แต่ skin tone ต่างกันครับ เพราะว่าตัวเนี้ยจะมีการปรับให้ใกล้เคียงกับกล้องหลัง อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ว่ากล้องหลัง character เป็นยังไง ตัวนี้ก็ปรับกล้องหน้าให้ใกล้เคียงกัน ส่วนอันนี้หลายๆคนมองว่ามันจะตุ่นไปหน่อย หลายๆคนมองว่ามันจะแบบว่า สีกล้องหน้ามันแบบไม่ได้แซบเท่ากับตัวอื่นๆอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ แล้วแต่คนชอบนะฮะ แต่ฟีเจอร์ ตรงเนี้ยต่างกันนะครับ จะเห็นว่า ดูตรงข้างๆครับว่าวิดีโอ ตัวหนึ่งจะมี Cinematic ตัวหนึ่งจะไม่มีนะครับผม และอีกอันที่หายไปก็คือเรื่องของเวลาที่เราต้องการทำ Portrait ทีหลังดู2รูปนี้นะครับ ดู2รูปนี้ ปรับ เห็นปะเห็นความต่างปะ อันเนี้ย iPhone 15 จะมีปุ่มให้กด Portrait ทีหลังนะครับผมส่วนตัวเนี้ย iPhone 16e ไม่มีนะฮะ ปรับ Portrait ทีหลังไม่ได้ อันเนี้ยไม่เข้าใจทั้งที่พี่ก็เป็นซอฟต์แวร์นี่ ใช้งานซอฟต์แวร์เขาอาจจะพูดได้ว่าแบบว่า เอ้ย กล้องเดียวนะครับผม แต่กล้องหน้าคุณก็เป็น True Depth เหมือนกันนี่ กล้องหน้า True Depth ก็ทำไม่ได้นะครับ กล้องหน้าก็ไม่มีนะครับ Portrait เห็นไหม แต่อันเนี้ย กล้องหน้ามีiPhone 15 มี เนี่ย ไม่รู้กักทำไม ซึ่งจากความเห็นนะครับที่ผมถาม นางแบบเนี่ยไอออมเนี่ยน้องผมเนี่ย มันบอกว่าตัวเนี้ยแต่งต่อได้ง่ายกว่านะครับ ด้วยความที่เขาให้สีที่เป็นธรรมชาติทำให้เราไปแต่งต่อได้ไปเกลี่ยหน้าเนียนไปใส่ฟิลเตอร์เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยได้เยอะกว่า แต่เนี่ยพอเขาปรับสีมาให้แล้วครับ อาจจะมองได้ว่ามันปรับต่อยากนะครับ มันเอาไปแต่งต่อใส่ฟิลเตอร์อะไรเงี้ยอาจจะยากกว่าสักนิดนึงเพราะว่าเขาให้สีค่อนข้างที่จะ ชัดเจน คมเข้ม contrast จน เอาไปปรับต่อยากอ่ะทำต่อยากอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะฮะว่าอยากใช้แบบไหน ส่วนเรื่องงานวิดีโอผมมองว่าดีคนละแบบ งานวิดีโอผมขอพูดเองแล้วกันเพราะว่าผมใช้งานวิดีโอซะเยอะนะครับผม อันเนี้ยทำสีต่อง่าย นะฮะสีมันจืดกว่า สีมันเป็นธรรมชาติกว่า มันเอาไป grading ใส่ฟิลเตอร์อะไรเงี้ยง่ายกว่า ส่วนตัวเนี้ยสีมันจัดไปหน่อย แต่ถ้าบางคนต้องการแบบว่าถ่ายเสร็จปุ๊บลงเลย โดยที่ไม่ต้องปรับสีแล้วก็สีตัวนี้ก็โอเค ก็ใช้ได้ ซึ่งผมมองว่ามันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น แต่ว่า ในมุมผมคนทำ production น่ะอาจจะมองว่ามันเข้มไปสักนิดนึงนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่พิจารณาแล้วแต่การใช้งาน
โหแต่
ระวังสะดุดนะฮะ
โอ้โหแม่งคนละเรื่องเลยอะ
เออพี่นัทต้องไปผ่าเขาใหม่ไม่เอา
ตอนนี้คือหน้าพี่คือแบบเหมือนคนแบบโดนราหูอมอะ
ของหนูนี่สีแก้มชัดขึ้นเยอะเลยดูสิ
มันต้องเห็นพี่ด้วยดิ
<laughs> แหมอยากให้เห็นด้วย
ตอนนี้เรามาถึงลานสัมภาษณ์แล้วนะฮะ
ไม่มันต้องเทียบนะ
การสัมภาษณ์เหรอคะเนี่ยตรงนี้เหรอคะเนี่ยอ๋อจริงด้วย
อ๋อใช่ใช่เราสัมภาษณ์
กล้องเนี่ยของ2รุ่นเนี่ยพูดยากเพราะมันต่างกันนะครับแต่จะพูดง่ายขึ้นถ้าเกิดสมมติผมยกเรื่องนี้มาพูดคือถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ใช้เลนส์ ultra wide รุ่นนี้มีเลนส์ ultra wide นะครับผม 16e ผมวางไปเลยเพราะพี่เขาไม่มีเลนส์ ultra wide นะฮะ เลนส์ ultra wide ตัวนี้เป็น auto focus ด้วยถ่าย ใกล้ๆโฟกัสวัตถุนะครับผมแต่เขาจะไม่มี macro นะจะไม่เหมือนพวกรุ่นโตๆหน่อยพวก15 Pro 16 Pro อะไรอย่างเงี้ยที่จะมีตัวเลนส์ macro มาให้แต่ตัวเนี้ยจะเป็น ultra wide ธรรมดา ที่มี auto focus ถ่ายรีวิวได้ถ่ายวิดีโออย่างผมเนี่ยถ่าย 4K 10 เฟรมแล้วก็รีวิวยกของไปใกล้ๆอะไรเงี้ยตัวเนี้ยทำได้อยู่นะครับผมแล้วตัวเนี้ยเป็นเลนส์ ultra wide อ่ะ12ล้านพิกเซลพี่12ล้านพิกเซลมันจะไหวเหรอเฮ้ยไหวพอสวยเลยแต่ว่าพูดแค่นี้แล้วกันเลนส์ ultra wide เดี๋ยวพูดเยอะเดี๋ยวจะหาว่าบูลลี่ 16e นะครับไปกันต่อที่ความแตกต่างอันนึงนะครับที่หลายคนอาจจะมองว่ามันจำเป็นหลายคนอาจจะมองว่าเฉยๆนะครับก็คือตัวนี้นะครับใช้เป็นชิปเซตใหม่ชิปโมเด็มใหม่ชิป C1 นะครับตัวเนี้ยจะรับสัญญาณ 5G ได้แรงกว่าประหยัดแบตเตอรี่กว่าแต่ไม่มี Ultra Wideband นะครับตัวนี้มี Ultra Wideband แต่ว่าใช้ชิปเซตของ Qualcomm X70 มั้ง เป็นโมเด็ม 5G ของ Qualcomm นะครับผมก็คือโดยปกติแล้วครับ Apple จะใช้ชิปโมเด็มตัวรับสัญญาณ 5G เนี่ยจาก Third Party นะครับผมตัวนี้ 5G แรงกว่าแต่ตัวนี้ก็แรงแล้วนะ แปลว่าแบบว่าถ้ามองง่ายๆตัวนี้อาจจะกดบัตรคอนได้ง่ายกว่านะครับเพราะว่า 5G แรงตัวนี้อาจจะมีเปอร์เซ็นต์การกดบัตรคอนได้น้อยกว่านิดนึงนะฮะแต่จากที่ผมลองเอาไปกดบัตรฟาราทอกนะครับก็หมดครับทั้งคู่กดไม่ได้นะฮะอันนี้ก็ไม่เกี่ยวนะครับพูดไปเรื่อย แต่ตัวนี้มี Ultra Wideband ทำให้คุณสามารถที่จะใช้งานกับอุปกรณ์ Apple ที่คุณมีอยู่ได้ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ ใช้งานอุปกรณ์ Apple อยู่แล้วที่เป็น Ecosystem อยู่แล้วทั้งแบบว่าAirPods AirTag อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมตัวนี้ก็จะใช้ในการค้นหาตำแหน่งได้ง่ายกว่านะครับมันจะขึ้นเป็นเข็มทิศเลยอะไรเงี้ยที่หลายๆคนชอบใช้กันเวลาแบบว่าเอ้ย AirPods ฉันหายไปไหนวะอะไรเงี้ยตัวนี้จะหาง่ายกว่านะครับแต่ว่า ตัวนี้ก็ไม่ใช่ว่าหาไม่ได้เลยนะครับเพียงแค่มันจะบอกแค่ว่าตำแหน่งว่ามันยังอยู่แถวนี้นะแต่จะไม่ได้ระบุเป๊ะๆแบบอันนี้นะครับ iPhone 15 จะระบุได้เป๊ะกว่าสำหรับชิปรับสัญญาณ Ultra Wideband อะไรอย่างนี้นะครับผมซึ่งก็อย่างที่บอกไปหลายๆคนก็มองว่ามันจำเป็นนะครับต่อไปสิ่งที่อยากพูดก็คือเรื่องของ USB-C นะครับผม USB-C ทั้งคู่เนี่ยสเปคเกือบจะเหมือนกันนะครับก็คือเป็น USB-C 2.0 ชาร์จได้ 20 วัตต์นะครับต่อฮาร์ดดิสก์ต่อ external SSD ได้ต่อแฟลชไดรฟ์ที่เป็น USB-C ได้นะครับ แต่ iPhone 15 จะต่อจอแยกได้นะครับ เพราะเป็นรองรับ DisplayPort ทำให้คนที่คาดหวังที่จะซื้อ iPhone 16e เพราะหวังว่าจะเอาไป stream เกม ก็อาจจะต้องผิดหวังกันไป เพราะตัวเนี้ยต่อจอแยกไม่ได้ แต่รุ่นเนี้ยต่อได้นะครับผมมองว่าอันเนี้ยไม่รู้จะตัดออกทำไมนะครับ อีกอันนึงก็คือเรื่องของ MagSafe MagSafe รุ่นนี้ไม่มีครับผม ส่วน MagSafe รุ่นนี้มีเป็น MagSafe เต็มระบบนะครับผม ซึ่งผมเนี่ยเป็นคนที่ติด MagSafe มากนะฮะ นี่ผมมีกระเป๋านะครับ เป็นกระเป๋า MagSafe พกทุกวันนะครับ มันก็สะดวกกว่านะครับ ส่วนตัวนี้ iPhone 16e เนี่ยเลื่อนไปเรื่อยเลยเห็นไหมเฮ้ยแม่เหล็กแน่นอยู่นะ ติดอยู่นะนี่ หลุด แต่สมมุติถ้าเกิดอันนี้ ไม่หลุด ไม่หลุด นี่เต็มเลย อันนี้ก็ MagSafe นะครับ เคสก็ MagSafe แต่พอเป็นอันเนี้ย ปั๊บ มันชาร์จได้นะ มัน wireless charge ได้ แต่ว่าเห็นป่ะ มันไม่ติดนะ มันหลุด แต่ว่ามันชาร์จเข้านะครับ เนี่ย ชาร์จเข้านะ พูดแล้วมันดูเดือดร้อนไหมกับการที่ไม่มี MagSafe ในตัวแล้วซื้อวงแหวนมาติดได้ การมี MagSafe ในตัวอย่างเงี้ยครับผมแน่นกว่า คุณภาพการยึดติด มั่นใจได้มากกว่าแน่นอนเพราะมันแน่นกว่ามากๆแต่ตัวที่มันไม่มีเนี่ยนะฮะแล้วต้องซื้อมาติดเพิ่มเนี่ยยังไงยังไงก็ไม่แน่นเท่ากับคนที่มี MagSafe ฮะอันนี้จริงๆครับผมจากประสบการณ์เลย สรุปนะครับ ราคาตัวนี้ 22,900 บาท ตัวนี้ 25,900 บาทนะครับ แล้วณวันที่ผมตัดคลิปอยู่เนี่ย iPhone 15 กับ iPhone 16e ถ้าไปซื้อที่ร้านขายส่งตามมาบุญครองนะฮะ ราคาต่างกัน 200 บาท นะครับ แต่ถ้าซื้อในเว็บช้อปปิ้งออนไลน์อย่าง Shopee อย่างเงี้ย ราคาก็ต่างกันประมาณ 200 บาท อย่าง iPhone 15 ที่ผมเจอเนี่ย เหลืออยู่ร้านเดียวเลย แล้วต้อง pre-order ด้วย อยู่ที่ 22,690 บาท ส่วน iPhone 16e เนี่ย ก็ยังเป็นราคาปกตินะฮะ 22,900 บาท อันนี้ก็แล้วแต่จะพิจารณาซื้อกันแล้วนะครับ ผมไม่เลือกนะครับ ผมให้คนดูไปเลือกเองจากที่ผมเอาเปรียบเทียบกันดูนะฮะ ในเรื่องกล้องถ้าคุณอยากได้กล้องที่ครบเครื่องมากกว่า ใช้งานได้ดีกว่า ถ่ายได้สวยกว่า ถ่ายได้เป็นธรรมชาติกว่า ไฟล์ภาพที่ออกมาใช้งานต่อได้มากกว่า iPhone 15 ตอบโจทย์ครับ มีเลนส์ให้ใช้เยอะกว่าด้วยนะฮะ มีเลนส์ Ultra Wide อันนี้อยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้งานครับ พอเพียงในชีวิตประจำวันใช้งานได้สบายๆนะฮะ แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ชอบสีสันที่มันสดจนเกินไป จัดจ้านจนเกินไป contrast sharpness ที่มันเข้มข้นจนเกินไป ตัวนี้ผมว่าต้องพิจารณานิดนึงนะฮะ ให้ลองเล่นดูก่อนนะครับผม ส่วนตัวนี้จะมีปัญหานั้น ต่อมาก็คือใครที่อยากได้ Dynamic Island อยากที่จะจับถือแล้วมันดูทันสมัย ดูเป็นปัจจุบันอ่ะก็อาจจะต้องมอง iPhone 15 แต่ถ้าเกิดใครไม่ซีเรียสเรื่องหน้าจอที่เป็น notch อยู่เงี้ย มันก็ใช้ได้ มันก็ยังใช้งานได้ปกติใช้งานได้ดีปกตินะครับผม และอีกเรื่องนึงก็คือถ้าเกิดใครที่อยากได้ชิปเซ็ตเผื่ออนาคตไกลๆอ่ะ iPhone 16e จะตอบโจทย์นะครับผม คือเป็นชิปเซ็ตใหม่ไม่รู้ Apple ชอบเซอร์ไพรส์เราเรื่องนี้เขาอาจจะอัปเดตให้ 8 ปีก็ได้อะไรเงี้ยนึกออกปะ7 ปี 8 ปีอะไรเงี้ยก็ไม่รู้นะครับผมลองเสี่ยงใช้ดูก็ได้ แต่เป็นว่าผมว่า 4-5 ปีก็คุ้มมากแล้วนะครับ ทั้ง 2 เครื่องเลยนะฮะ 4-5 ปีก็คุ้มแล้วนะครับ ลองพิจารณากันดูนะครับ ซื้อให้ตรงตามความต้องการของตัวเอง ใหม่ กับครบนะครับ ห่างกันแค่ปีเดียว ไปจัดกันได้ฮะ